ถือเป็นทริปแรกในรอบหลายปีเลยครับ หลังจากที่โควิดระบาดเนี่ย เราก็ได้โอกาสมาที่ Vietnam กันอีกครั้ง โดยครั้งนี้นะครับ เรามากันไม่ไกลครับ เมืองในสายหมอก ซาปานั่นเอง ซาปาเป็นเมืองชายแดนตอนเหนือของประเทศ Vietnam ตั้งอยู่ในจังหวัดลาวก่าย มีภูมิประเทศแบบเทือกเขา จุดเด่นคือมีการทำนาขั้นบันไดมากมาย ทำให้มีภูมิทัศน์สวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยว การเดินทางมาที่นี่ต้องนั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบินฮานอยกันก่อน จากนั้นเราก็นั่งรถบัสนอนไปซาปากันต่อ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงก็มาถึง ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาสู่รถบัสนอนนะครับ ข้างในรถบัสก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยก็จะมีที่นอนให้ มีปลั๊กไฟ มีอะไรพร้อมเลย อ่า ก็เราจะนอนกันที่นี่คืนนี้ครับ เริ่มต้นวันที่สองนะครับ เราก็นั่งแท็กซี่มาเก็บของที่โรงแรมกันก่อน จากนั้นเราก็เดินไปยังแลนด์มาร์คของที่นี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ซันพลาซ่านะครับ บรรยากาศค่อนข้างวุ่นวายหน่อยๆครับ คนค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ทะเลสาบซาปากันครับ จะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ ทิวทัศน์ของเมืองซาปาสะท้อนผิวน้ำบนทะเลสาบ บวกกับสภาพอากาศที่ฟ้าปลอดโปร่ง ต้องบอกเลยว่าดีงามมากในยามนี้ เรามาต่อกันที่กักกัดวิลเลจหรือหมู่บ้านกักกัด ที่นี่เป็นหมู่บ้านของชนกลุ่มน้อย ชาวม้งดำที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคนี้ เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมแห่งหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนซาปา หมู่บ้านกักกัดแห่งนี้ล้อมรอบด้วยงาขั้นบันไดและมีน้ำตกที่สวยงาม ใครสายถ่ายรูปไม่ควรพลาด ตื่นมาเราแวะไปถ่ายรูปบนดาดฟ้าโรงแรม จุดพีคของที่นี่จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆ พร้อมด้วยวิวทิวเขาสุดอลังการ ได้แช่น้ำเย็นๆ มองวิวรอบตัวด้วยวิวทิวเขาเขียวขจี ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้อีกแล้ว เราออกเดินทางกันต่อโดยรถไฟโมโนเรล วิวรอบตัวเป็นทิวเขาเขียวขจี มองเห็นงาข้ามบันไดอยู่ทั่วไป แล้วไปต่อกันอีกสถานีเพื่อขึ้นกระเช้ามุ่งหน้าสู่ฟาซิปัน จากตรงนี้นะครับ เราก็เดินขึ้นบันไดกันต่อไปอีกนิดนึง เพื่อขึ้นไปสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีนครับ ไปต่อกันที่โมอาน่า จุดถ่ายรูปสุดฮิตของ Sapa บรรยากาศที่นี่เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆ เรามาจังหวะดีท้องฟ้าแสงสีออกมาสวยมาก อยู่ถ่ายรูปที่นี่จนนานจนอิ่มบรรยากาศกันเลย วันนี้เรามาเช่ามอเตอร์ไซค์ตะลอนไปเรื่อยๆนอกตัวเมือง เส้นทางที่นี่ตลอดสองข้างทางเป็นแนวเขางาขั้นบันได ระหว่างทางมีจุดให้ถ่ายรูปวิวสวยๆเพียบ เจอตรงไหนสวยก็จอดถ่ายเลย เราขับมาจอดอยู่จุดนี้นานมาก เพราะวิวอย่างกับภาพวาดสุดอลังการ กว่าจะได้ออกมาตะวันก็ลับฟ้าจนหมดแสง ก่อนเดินทางกลับเราขับชมวิวในยามค่ำคืน แป๊บๆผ่านมาสี่คืนแล้ว พรุ่งนี้เราไปฮานอยกันต่อ ช่วงเช้าแวะไปไหว้พระเสริมสิริมงคลที่วัดงอกเชิง ซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลสาบหวานเกี๊ยม จากนั้นนั่งรถถีบไปโบสถ์เซนต์โจเซฟ จุดหมายสุดท้ายของทริปนี้